สวัสดีค่ะ ขวัญข้าวนะคะ โปรโมชั่น Ford ป้ายแดงค่ะ วันนี้นะคะขวัญก็จะมารีวิวนะคะ รถ Ford Ranger ค่ะ สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ซึ่งเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะที่ขวัญมารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นรถสีแดงนะคะ ซึ่งราคารถจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ แรงม้าของเราก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ และก่อนที่จะไปดูนะคะว่าขวัญแต่งอะไรให้กับ ลูกค้าบ้างนะคะ รบกวนนะคะคุณลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ขวัญนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะขวัญก็ จะเปลี่ยนนะคะกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าใหญ่นะคะ ตัวอักษร F O R D นะคะ ซึ่งเป็นสีแดงนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ พ่นนะคะกันชนหน้าค่ะ ตัวนี้จากเดิมนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ขวัญก็พ่นให้เป็นสีดำด้านค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ครอบไฟหน้า มาพร้อมกับด้านบนนี้เลยค่ะ สกู๊ปหน้านะคะ ทรงสูงค่ะ สีดำด้านตัดกับสีตัวรถนะคะ แล้วก็ เพิ่มความสวยฝากระโปรงจะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ อยู่ด้านหน้าฝากระโปรงนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหน้าดูสวยดุดันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ด้านข้างค่ะ ขวัญก็จะใส่ตัว ซุ้มล้อตัวนี้นะคะ หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดหลอกนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ เพิ่มเติมนะคะ เปลี่ยนล้อให้ค่ะ อ่า เป็นยางออฟโรดนะคะ ของฮันคุกนะคะ รุ่น เอ ที ทู นะคะก็มาพร้อมกับแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้ค่ะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อช่วยไม่ให้รถเราเป็นรอยนะคะ ก็คือตัวเบ้ามือเปิดนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เช่นกันค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ กันสาดข้างนะคะ พร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ เพิ่มความสวยงามด้านบนหลังคา คือเราหลังคาด้านบนนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ตัวนี้ ข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ให้เพิ่มความสวยงามด้านข้างนะคะ ด้านข้างแล้ว ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายขวัญก็ใส่ให้ ครอบไฟท้ายนะคะ เช่นเดิมค่ะ เพื่อให้ด้านหลังเราสวยขึ้นเนาะ แล้วก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ จะเป็นครอบมือเปิดฝาท้ายพร้อมกับปลายดาบนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ กันชนท้ายนะคะ ขวัญใส่ให้เป็นกันชนเหล็กนะคะของ Outlander นะคะ ซึ่งกันชนตัวนี้นะคะ แข็งแรงคงทนนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวสายลากจูงนะคะ สีแดงสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ขวัญถอยออกมานิดนึงก่อน ลายสติกเกอร์ตัวนี้นะคะจะเป็นลายโคนนะคะ ซึ่งมีตัวอักษรของ Ranger นะคะ ค่ะ ฝั่งนี้นะคะมีลายสติกเกอร์แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ขวัญไม่ได้แต่งให้เฉพาะภายนอกนะคะ ภายในเราก็แต่งให้เช่นกันนะคะ มาเลยค่ะ ภายในนะคะ ขวัญก็ใส่ให้ตัวนี้เลยค่ะ พรมกระดุมเข้ารูปนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้ลูกค้านะคะ ดูแลรักษารถได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว
อันนี้ก็จะเป็นจอ Android นะคะ ซึ่งสามารถดูหนังฟังเพลงนะคะ รับโทรศัพท์ได้นะคะ มาพร้อมกับนะคะ นี่เลยค่ะ กล้องมองหลังตัวนี้เลยค่ะ
ดูรอบๆตัวรถดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ จะอยากแต่งแบบนี้นะคะ หรืออยากแต่งแบบไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อผ่านขวัญได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก นะคะ ไม่ว่าอยากได้ดอกเบี้ยต่ำนะคะ ใช้เงินออกรถน้อย หรือว่าฟรีชุดแต่งเต็มแบบนี้ค่ะ หรืออยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะคะ คุณลูกค้าขวัญจัดให้ค่ะ พร้อมจบทุกเงื่อนไขนะคะ สามารถจองออนไลน์ได้นะคะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถกับขวัญได้นะคะ ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนไปนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจการรีวิวของขวัญหรืออยากจะรู้แคมเปญนะคะ ของรถ Ford Ranger หรือการแต่งรถหลายๆแบบหลายๆสไตล์นะคะ คุณลูกค้านะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้ขวัญด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่าขวัญจะเอารถแบบไหนรุ่นไหนนะคะ มาให้ลูกค้าชมกันต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ